ในบรรดาศิษยานุศิษย์ของพระเดชพระคุณท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พระบุพพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนาธุระ ที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เป็นเลิศในด้านเมตตาบารมี คือหลวงปู่ขาวอนาลโย วัดถ้ำกลองเพลอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพู หลวงปู่ขาวอนาลโย นามเดิมของท่านชื่อขาวโครธา เกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2431 ที่บ้านบ่อชะเนง ตำบลหนองแก้ว อำเภออำนาจเจริญ จังหวัดอุบลราชธานี ท่านได้อุปสมบทณวัดโพสีที่บ้านเกิด เมื่อปีพุทธศักราช 2462 และอยู่จำพรรษาเพื่อศึกษาหลักพระธรรมวินัยอยู่6 พรรษา ในเวลาที่อยู่ในวัดนั้น ท่านสังเกตดูครูอาจารย์และเพื่อนภิกษุสามเณรด้วยกันประพฤติปฏิบัติพระธรรมวินัยไม่เป็นที่จับใจ ไม่สมเจตนาที่ออกบวชเพื่อมรรคเพื่อผล ด้วยความบริสุทธิ์ใจที่ตั้งไว้ เมื่อคิดอ่านทบทวนเกี่ยวกับการอยู่และการออกปฏิบัติธรรมจนเป็นที่แน่ใจแล้ว จึงกราบลาอุปัชฌาย์อาจารย์ออกเดินธุดงค์มุ่งหาครูบาอาจารย์ปฏิบัติธรรมบำเพ็ญความเพียร ด้วยจิตใจที่แน่วแน่ มุ่งมั่นที่จะเจริญธรรมตามรอยพระบาทพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้เข้าบุกป่าฝ่าดง ท่ามกลางสัตว์ร้ายและไข้ป่า ด้วยจิตใจที่แกร่งกล้าสมกับเป็นศิษย์ตถาคต ขณะออกธุดงค์ ทนอดอยากลำบากกายอยู่นั้น ก็ได้ทราบข่าวว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตตมหาเถระ พระบุพพาจารย์ทางวิปัสสนากรรมฐาน ท่านจำพรรษาอยู่ที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคาย ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในพระบุพพาจารย์ หลวงปู่ขาวท่านจึงมุมานะ เดินทางไปถึงพระธาตุพนม ลุถึงอุดรหนองคาย เพื่อตามหาพระอาจารย์มั่น จนได้พบตามที่ตั้งใจ เมื่อไปถึงได้ฝึกอบรมอยู่กับพระอาจารย์มั่นได้ระยะหนึ่ง พระอาจารย์มั่นก็ออกธุดงค์ไปทางภาคเหนือ บรรดาศิษย์ที่ต้องการศึกษาธรรมะปฏิบัติ ก็เที่ยวธุดงค์ติดตามไปอีก หลวงปู่ขาวก็เช่นกัน การกระทำเช่นนี้นับเป็นอุบายธรรมให้บรรดาศิษย์มีความมานะอดทนในการบำเพ็ญความเพียร หลวงปู่ขาวได้มีโอกาสศึกษาข้ออรรถข้อธรรมจากพระอาจารย์มั่น และนำมาปฏิบัติเจริญขึ้นโดยลำดับ ทั้งด้านสมาธิ และด้านปัญญา หลวงปู่ขาวอนาลโย ท่านเป็นสหายทางธรรมของหลวงปู่แหวนสุจิโน ซึ่งเคยธุดงค์และพำนักบำเพ็ญร่วมกันมา และท่านยังได้รับความเคารพนับถือจากบรรดาสหธรรมิกของท่านเป็นอย่างมาก เช่นพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโม หลวงปู่ชอบฐานสโม หลวงปู่อ่อนญาณสิริ หลวงปู่หลุยจันทสาโร ท่านอาจารย์พระมหาบัวญาณสัมปันโน ตลอดจนพระอาจารย์ต่างๆทั้งในสายปฏิบัติและปริยัติโดยทั่วไป คุณธรรมพิเศษที่หลวงปู่ขาวได้รับการยกย่องคือความเป็นเอตทัคคะเป็นเลิศในพรหมวิหารธรรม หลวงปู่ขาวท่านเป็นนักสร้างสรรค์ทางจิตแก่ผู้ศรัทธาโดยเสมอมา ธรรมะที่ท่านได้เทศโปรดแก่บรรดาศิษยานุศิษย์เป็นธรรมะที่คมคายลึกซึ้งกระจ่างแจ้งแก่ปัญญาของผู้สดับตามภูมิธรรม ในทางถาวรวัตถุ ท่านเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งสถานปฏิบัติธรรมอันสงบร่มรื่น ท่ามกลางธรรมชาติป่าเขาลำธารโขดหิน และถ้ำอันงดงามวิจิตร จนปัจจุบันนี้เป็นศาสนสถานสำหรับปฏิบัติธรรมของพระภิกษุสามเณรอุบาสกและอุบาสิกา สถานที่นี้คือ วัดถ้ำกลองเพล วัดถ้ำกลองเพลเป็นวัดป่าหรือที่เรียกว่าอรัญญวาสี ตั้งอยู่ที่หนองบัวลำพู ห่างจากตัวจังหวัดอุดรธานี 33 กิโลเมตร วัดถ้ำกลองเพล มีอาณาบริเวณกว้างขวางถึง1,000 กว่าไร่ รักษาสภาพธรรมชาติไว้เป็นอย่างดี อุโบสถวัดถ้ำกลองเพลจะแปลกกว่าวัดโดยทั่วไป คือใช้ถ้ำตามธรรมชาติเป็นโบสถ์ นับเป็นประติมากรรมธรรมชาติที่ฝีมือมนุษย์มิอาจทัดเทียมได้ง่ายๆ ในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปบูชาหลายองค์ พระประธานมีพระนามว่าหลวงพ่อมิ่งมงคล นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปประดิษฐานเรียงรายแลดูขลังทรงพลังแห่งความศักดิ์สิทธิ์ นับเป็นสิริมงคลแก่ผู้ได้มีโอกาสสักการะบูชาเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่สังเกตได้อีกอย่างหนึ่งคือ กลองเพลขนาดใหญ่ตั้งไว้เป็นสัญลักษณ์แห่งวัดถ้ำกลองเพล ซึ่งตามประวัติกล่าวว่าเคยมีกลองเพลอยู่ในถ้ำบริเวณนี้ ภายในวัดถ้ำกลองเพลจะมีก้อนหินขนาดใหญ่รูปร่างต่างๆกัน บางก้อนเหมือนปราสาทเทวดา บางก้อนเหมือนพญาหงส์จะบินเหินสู่เวหา นอกจากนี้ยังมีสิ่งก่อสร้างอื่นๆอีก ตลอดระยะเวลาที่หลวงปู่ขาวพำนักอยู่ณวัดถ้ำกลองเพลแห่งนี้ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2501 เป็นต้นมา บรรดาศิษยานุศิษย์และสาธุชน ได้เดินทางมานมัสการท่านมิขาดสาย ตราบจนกระทั่งวันจันทร์ที่ 16 พฤษภาคม พุทธศักราช 2526 เวลา 5:45 น.หลวงปู่ขาว ได้ละสังขารด้วยอาการสงบณวัดถ้ำกลองเพล ความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จมาพระราชทานน้ำสงศพ และถวายผ้าไตรจีวร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพระบรมราชานุเคราะห์ในการศพโดยตลอด และพระราชทานโกศโถฉัตรเบญจาตั้งประดับ ในวันพระราชทานเพลิงศพเสาร์ที่ 11 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2527 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร และสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชทานเพลิงศพ หลวงปู่ขาวอนาลโย ณ เมรุวัดถ้ำกลองเพล ท่ามกลางคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศเรือนแสน ที่หลั่งไหลมาสักการะ และร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพมากเป็นประวัติการณ์ อัฐิธาตุของหลวงปู่ขาวได้นำมาประดิษฐานในบุษบก เพื่อให้ศิษยานุศิษย์และสาธุชนได้กราบไหว้สักการะบูชา น้อมระลึกถึงคุณธรรมสัมมาปฏิบัติของท่าน ทางวัดถ้ำกลองเพล ได้จัดสร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์หลวงปู่ขาวอนาลโย เพื่อเป็นอนุสรณ์และบรรจุอัฐิธาตุอัฐบริขารของท่าน เพื่อเป็นที่ระลึกและอนุสติแก่อนุชนและกุลบุตร วัดถ้ำกลองเพลในปัจจุบันมีพระอาจารย์บุญเพ็งเขมาภิรโตเป็นเจ้าอาวาส ท่านนับเป็นธรรมทายาทของหลวงปู่ขาว ได้ปรนนิบัติหลวงปู่ขาวอย่างใกล้ชิด และเคยอยู่ปฏิบัติอุปถากพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระ ที่วัดป่าบ้านหนองผือตำบลนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนคร ได้รับภูมิธรรมคำสั่งสอนเป็นอันมาก
หลวงปู่ขาวท่านมีเมตตามาก